สวัสดีครับ จากร้าน ST LED Headlight นะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวงานติดตั้งนะครับ Bi LED Projector นะครับในรุ่นสุดคุ้มนะครับ นั่นก็คือรุ่น Bi LED ST Black SE นะครับรถที่ติดตั้งในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถMitsubishi Triton นะครับปี 2013 นะครับ นะก็คันนี้เนี่ยไฟเดิมเป็นฮาโลเจนนะครับแล้วก็โคมเนี่ยแตกแรงงานนะครับ เยอะมากนะครับ ลูกค้าก็เลย เบิกโคมใหม่นะครับ แล้วก็มาทำการติดตั้ง Bi LED Projector นะครับในรุ่น Black SE นะครับ โดยคันนี้เนี่ยลูกค้าก็เพิ่มออปชันวงแหวน Daylight เข้ามานะครับ ซึ่งตัว Daylight เนี่ยก็จะ ทำงานเมื่อเวลาเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็เวลาที่ เปิดเป็นไฟหรี่เนี่ย มันก็จะ dim ลงนะครับ เพื่อลดการแยงตานั่นเองนะครับ งานติดตั้งก็จะอยู่ใน position เดิมเลยนะครับ จะสังเกตว่าอยู่ในกรอบเดิม ซึ่งไททันเนี่ย โคมค่อนข้างใหญ่เลย เวลาใส่ฝาครอบเข้าไปเนี่ยมันก็จะเลยดูสวยแล้วก็เต็มตามากขึ้น มาดูข้างคนนั่งมั่ง งานติดตั้งก็จะเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยนี้เป็นโคมใหม่ด้วยนะครับ ลูกค้าเบิกโคมมาใหม่ให้ทำนะครับ ใส่กับวงแหวนที่เป็น daylight เนี่ยเข้ากันมากเลยนะครับ ดูออกมาแล้วสีสวยเลยแหละนะครับ ก็ ดูเป็น clean นะครับ ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าสวยงาม นะครับ นะ อ่ะทีนี้ก็ ดูด้านหน้านะครับ ทีนี้เราดูเรื่องงานติดตั้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแสงกันบ้างนะครับ นี่1 2 3นี่นะครับ แสงที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแสงจาก Bi LED Projector อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเปิดแต่ไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอกไม่ได้เปิดนะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็นแสงเพียวๆจาก Bi LED ST Black SE นะครับ รุ่นสุดคุ้มเลยที่พร้อมติดตั้งอยู่ที่เริ่มต้น 5,500 บาทนะครับ แสงก็จะเป็นขาว 6,000K นะครับ ท้องแสงจะลงค่อนข้างลึกเลย จะเห็นว่าเนี่ย จากหน้ารถนะครับ รถยกสูงเนี่ยจะได้เปรียบนะครับ แสงจะลงตั้งแต่หน้ารถแล้วก็จะเกลี่ยไปถึง cut off เนี่ย ในปริมาณที่เท่าๆกัน แสงจะค่อนข้างนวลนะครับ จะเป็นสีขาวก็จริงแต่ว่าเป็นขาวนวล แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็น single shift นะครับ รุ่นน้องเล็กแต่ว่า blue cut off เขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ น้องหมามีเห่าแทรก <laughs> blue cut off นะครับก็จะอยู่ในช่วงกลุ่มกลางนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในช่วงกลุ่มกลางนะ สังเกตว่าการตั้ง cut off ผมเนี่ยก็จะตั้งตรงเป๊ะเลยนะครับ ขอบจะชนกันพอดีนะครับ แล้วก็จะอยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับ เพื่อไม่ให้แสงแตกนะครับ สังเกตจะเป็น ในกล้องน่าจะเห็นนะครับ จะเป็น blue เนี่ยยาวตลอดเลยนะครับ ครอบคลุมไปประมาณ 60-70% ของแสงที่ออกนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะบางนะครับ ตามสไตล์ของ ST Black SE นะครับ แสงก็ค่อนข้างท่วมๆเลยนะครับ เนี่ย ท้องแสงนะดู ความเข้มของแสงนะครับ ลงค่อนข้างลึกเลยนะครับ จะเห็นว่า แม้ อันนี้มันไม่ห่างจากกำแพงไม่ไกลมากนะครับ เดี๋ยว เราไปดูกันว่าเวลาที่ test drive เนี่ยแสงมันจะเข้มยังไงนะครับ ซึ่งบอกเลยตัวนี้สบายๆสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับนะ เราดู นอกรถกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูข้างในรถกันบ้างนะครับ ว่าตำแหน่งคนขับผ่านฟิล์ม 60 เป็นยังไงนะครับนะโอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในตำแหน่งคนขับแล้วนะครับ จะเห็นว่า เมื่ออยู่ในตำแหน่งคนขับเนี่ยแม้จะผ่านฟิล์ม 60 นะครับ แสงเนี่ยก็แทบไม่ได้ drop ลงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดู ปิดก็จะมืดสนิทนะครับ แล้วก็เปิดไฟ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ เอกลักษณ์ของรุ่น Black SE เนี่ย ระยะใกล้กับกลางเนี่ย ไฟสูงเขาจะดูเหมือนจะเล็กนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยพอมันห่างจากฉากเนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่นะครับ นะ ก็ ถือเป็นรุ่นสุดคุ้มที่ให้ประสิทธิภาพแสงเนี่ยดีเยี่ยมมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ติดตั้งในรถยกสูงอย่างคันนี้เนี่ยไททันนะครับ ก็ติดตั้งได้ตรงรุ่นปลั๊ก H4 ตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องมีการดัดแปลงแก้ไขใดๆกับตัวรถเลยนะครับ เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยทันทีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ มุมมองคนขับในรถนะครับ ผ่านฟิล์ม 60 ตำแหน่งคนขับเลยเนี่ย แสง ที่ผมเห็นกับในกล้องเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันเลยนะครับ ความเข้มความสว่างเนี่ย ถือว่าใกล้เคียงกันเลย ประมาณนี้นะครับจะให้ลูกค้าลองขับดูนะครับ ว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แสงอลังการดีกว่าเดิมแน่นอน เพราะอันเก่าเนี่ยมัน สภาพหนักมากนะครับ ที่ลูกค้าเอามาให้ดูทีแรกเนี่ย โคมแตกรายงานแล้วก็แสงไฟหน้าไม่สว่างนะครับไปเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงไปครับ
โอเคนะ ไปสุดนู่นเลย
ใช่ แต่ช้าๆหน่อยก็ได้พี่ <laughs> ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นครับดีขึ้น
เพราะว่าคัตออฟมันยิ่งไกลเนี่ยมันก็ยิ่งเห็นชัดเจนขึ้น ขับทางไกลนี่สบายเลยพี่ไปเที่ยวปีใหม่
อ่าฮะ
<laughs> ครับ อันนี้ฟิล์ม 60 นะครับพี่
ไม่ถึง
อ๋อ ครับ ระดับได้นะครับพี่
โอเคได้แล้วครับโอเคเลย
ครับผมโอเค
สบายอย่างนี้
ครับ
ครับ
โอเคครับ ก็จบการ test drive ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าหลังจากติดตั้งไปเนี่ย แสงเนี่ยค่อนข้างเข้มและลงถนนหนักมากนะครับสำหรับ Bi LED ST Black SE ในรุ่นนี้นะครับ ที่ติดตั้งกับ Mitsubishi Triton นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้งแบบนี้บ้างนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เพจนะครับ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ เบอร์โทรกับ ID Line เป็นอันเดียวกันนะครับ ที่เบอร์ 2 342 5550 นะครับ แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของ ST LED Headlight นะครับ แล้วก็ YouTube Channel เนี่ยก็จะเป็น ST LED Headlight เช่นกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวสินค้าใหม่ๆ ต่างๆ รีวิวต่างๆ ผมก็จะลงในนี้ตลอดนะครับ เพื่อที่จะให้ ผู้ชมได้ดูได้ตัดสินใจกันได้นะครับ ก่อนมาติดตั้งนะครับ ว่าหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ร้านอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หากท่านใดสนใจติดตั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟตัดหมอกนะครับ ก็ ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ location ให้นะครับสำหรับคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เต็มวันเลยสำหรับไททันคันนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับแสงสุดอลังการของ Bi LED ST Black SE นะครับรุ่นสุดคุ้มแห่งปีเลยตอนนี้นะครับ กับแสงที่ได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ จะเป็นรถรุ่นไหนหรือจะเป็นงานรีวิวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ